อาจารย์ประเมินว่าทรัมป์ 2.0 นโยบายจะเกรี้ยวกราดขนาดไหนคะ
โอ้ยผมว่าผลการเลือกตั้งเกือบ300คะแนน electoral vote ผมคิดว่าทำให้ทรัมป์มั่นใจมากขึ้นนะครับในการ
อืม
อืม
ทำงานรอบที่สอง
ค่ะ
นะครับ การเลือกถล่มทลายแบบนี้ต้องบอกว่าแบบนี้นี่ถล่มทลายนะครับ
ค่ะค่ะ
ค่ะค่ะ
เราก็จะได้เห็นการออกนโยบายต่างๆนี่จะเข้มข้น
อืม
อืม
America First มากกว่ารอบแรกแน่นอนครับผม
ค่ะ
อืมค่ะ
แล้วทีนี้มันค่ะ
ถ้าเรามาไล่ถ้าผมเชิญครับ
ค่ะทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามองในมุมมองว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นโดยเฉพาะกับในเรื่องของเศรษฐกิจที่ไทยเราอาจจะต้องรับมือค่ะอาจารย์เราต้องมองจุดไหนก่อนโดยเฉพาะการที่เราก็ยังคงเป็นประเทศที่ได้ดุลการค้าแล้วจะเจอกำแพงภาษีที่ยกระดับขึ้น
ครับ ครับ
อาจจะเป็น20%แบบเนี้ยเราทำงานยากมากขึ้นไหมคะ
แน่นอนครับ ซ้ายก็โดนขวาก็โดนครับเขาเก็บภาษี
ค่ะ
รอบที่แล้วเนี่ยทรัมป์ไม่ได้เก็บภาษี ประเทศทุกชนิดนะรอบนี้เขาจะเก็บทุกชนิดที่เข้าประเทศเขา
ค่ะ อืมๆ
อืม
อืม
อันนี้เราโดนอยู่แล้วถูกไหมครับ
ค่ะ
อืมค่ะ
สองเนี่ยนะครับก็จะเก็บภาษีจีนอีกมากกว่า 60%
ค่ะ
อันนี้ก็โดนอีกเพราะว่าเราไปจีนซื้อวัตถุดิบเราไปผลิตส่งไปสหรัฐอเมริกา
ค่ะ
อืม
ถ้าเกิดว่าจีนบุกกันเลยนะจีนบุกไต้หวันเนี่ยเขาก็จะเก็บ 120ขอแพ้
ค่ะ
อืม
150 ถึง 200%
ค่ะ
โอ้
ค่ะ
เขาจะทำ FTA คาดว่าจากไต้หวัน
ค่ะ
ค่ะ
และกับอินเดีย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราไม่มีสิทธิประโยชน์กับประเทศเหล่านี้นี่เขาแข่งลำบาก
อืมค่ะอาจารย์จะว่าไปนะคะมันมีหลายทฤษฎีที่เรากังวลกันจากการกลับมา
อืม
ครับ
ของทรัมป์ในรอบนี้ค่ะบางคนก็กังวลว่าสงครามการค้าเนี่ยก็อาจจะบีบให้จีนต้องหาฐานการผลิตใหม่ๆไทยเนี่ยจะถูกมองว่าเป็นนายหน้าจีนหรือเปล่าเราจะต้องทำยังไงกับบทบาทตรงนี้ดีคะอาจารย์
ครับ ครับ บริหาร balance อำนาจทางเศรษฐกิจให้ได้ครับ
ค่ะ
จีนจะใช้ China Plus จีนจะใช้ China Plus Thailand ก็คือย้ายฐานการผลิตมาประเทศไทยมากขึ้น
ค่ะ
อืม
นะเพราะว่าไปสหรัฐลำบากสินค้าจีนไปขายสหรัฐลำบากก็จะเข้ามาไทยมากขึ้น
ค่ะ
อืม
นะครับบริหารเศรษฐกิจ balance เศรษฐกิจยังไงครับทรัมป์จะขึ้นภาษีอย่างไรก็แล้วแต่ สมัยแรกๆของทรัมป์เนี่ยดุลการค้าก็ไม่ได้ลดลงนะเพราะว่าคนอเมริกาจำเป็นต้องกินต้องใช้
ค่ะ
อืม
ค่ะ
จะผลิตภายในประเทศเขาก็คงจะโอ้มันต้นทุนในการผลิตมันสูงมาก
มันแพงมากค่ะ
อืม
ยังไงก็ต้องใช่มันยังไงก็ต้องนำเข้ามา
อืม
เมื่อเขากันจีนเราไปเจรจาทวิภาคี หรืออาจจะไม่ถึงระดับทวิภาคีก็จะเป็น FTA ก็แล้วแต่ผมคิดว่าไปเจรจากับผู้นำเข้าของเขาครับ
ค่ะ
ว่าในเมื่อรัฐบาลคุณไม่ชอบจีนเอานำเข้าจากประเทศไทยไหมครับ
อืม
อืม
อันที่หนึ่งอันที่สองเนี่ยคุณมาลงทุนในประเทศไทยไหมเรามาเป็นห่วงโซ่การผลิตร่วมกันไหม
อืม
คุณจะได้ไม่ต้องไปห่วงโซ่กับประเทศจีนเพราะคุณต้องการลดการพึ่งพาสินค้าจากประเทศจีนก็มาซื้อของเราแทนเนี่ย
อืม ค่ะ
ค่ะ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเราได้ทั้งถ้าเราใช้วิกฤตเป็นโอกาสก็คือว่าส่งสินค้าคุยกับผู้นำเข้า
ค่ะ
ค่ะ
ดึง FDI เข้ามาในประเทศไทย
อืม
อืม
สามที่จะดีก็คือว่าประเทศไทยก็ปวดหัวเรื่องของการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์
ค่ะ
ค่ะ
เราพูดถึง BCG เราพูดถึง ESG พูดถึง Zero Emission
ค่ะ
โอ้มันปวดหัวมากมันเป็นต้นทุนในการผลิตของ SME
ค่ะ
รอบนี้เนี่ย happy กันเลยครับเพราะทรัมป์ไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้
อืมอืมอืม
ค่ะ
ว่าน่าจะเป็นโอกาสของเรา
ค่ะ
ค่ะ
แต่ไม่ได้หมายความว่าไอ้อะไรนะเราจะเริ่มทำกันการปล่อย zero emission กันแล้วไม่ได้ไม่ใช่นะครับทรัมป์ยัง
อา
ค่ะ
ค่ะ
อยู่อีก4 ปี
อืม
ผมว่าเรื่องนี้มันต้องกลับมาอีกแล้วเรื่องของความเป็นความยั่งยืน
ค่ะ
ในการพัฒนาอุตสาหกรรมเกษตรครับไปทางนี้อยู่แล้วครับผม
ค่ะ แต่แหมเราเกินดุลเขาค่ะอาจารย์ตอนรอบที่แล้วทรัมป์ก็บอกว่าก็ต้องจัดการกลุ่มประเทศที่ค้าขายกันแล้วอเมริกาเป็นฝ่ายเสียเปรียบไทยเนี่ยแหละค่ะแล้วอย่างนี้เราจะทำยังไงดีอาจารย์เราจะไปดึงให้เขาเข้ามาลงทุนกับเรามันจะได้ผลไหมคะ
ค่ะ
เราจะต้องนำเข้ารอบนี้เนี่ยทรัมป์บอกว่าคุณจะต้องนำเข้าสินค้าจากอเมริกามากขึ้นนะ
อืม
อืม
พอเราได้ดุลกับเขาเนี่ย30,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐประมาณ1 ล้านล้านบาทเนี่ย
ค่ะ
คุณต้องนำเข้ามากขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าคุณไม่นำเข้ามากขึ้นฉันก็จัดการสินค้าเธอเข้าไปในบ้านฉัน
อืม
อืม
ผมก็บอกว่าคุยอย่างนี้ดีกว่าไหมบางสินค้าเนี่ย สหรัฐไม่สามารถจะผลิตสินค้าอุปโภคบริโภคได้นะครับเพราะต้นทุนมันแพง
ค่ะ ค่ะ
แต่เขาเก่งในด้านของเทคโนโลยีรถยนต์
อืม
EV คอมพิวเตอร์เครื่องใช้ไฟฟ้าก็เก่ง
อืม
ยังไงก็ต้องนำเข้าเพราะฉะนั้นคุณเนี่ยต้องมาลดต้องมาตั้งฐานการผลิตในอาเซียนในไทยดีกว่าไหม
อืม
อืม
อันนี้เป็นจุดที่เป็นวิกฤตจากเป็นโอกาสนะ
ค่ะ
อืม
ครับผม
ค่ะแต่
ค่ะ
ยังไงก็
ค่ะ
คือดุลการค้าในสมัยทรัมป์เนี่ย ไม่ได้ลดลงนะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะยังกินต้องใช้อันที่หนึ่งอันที่สองเนี่ยถ้ายังยืนแบบนี้โดยการแก้ปัญหาโดยการตั้งกำแพงภาษีเนี่ย
ค่ะ
คนที่เจ็บที่จริงๆก็คือ แน่นอนที่สุดประเทศไทยด้วยนั่นแหละเราส่งออกลดลงแต่ว่าคนที่เจ็บปวดก็คือว่าต้องซื้อสินค้าแพงก็คนอเมริกานะครับ
อา ชาวอเมริกันเองอืมค่ะ
อืมอืม
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
การขึ้นภาษีแบบเขาเรียกเป็น universal tariff ก็ขึ้นทุกสินค้าเนี่ยนะครับ แต่ทำให้ต้นทุนค่าใช้จ่ายค่าครองชีพคนอเมริกาเพิ่มขึ้น 4,000 เหรียญต่อครัวเรือน
อืม
ก็ประมาณกลมๆว่าปีหนึ่งก็ประมาณค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น 150,000 บาท
ค่ะ
ค่ะ
ต่อครัวเรือนต่อปี
ค่ะ
ทรัมป์จะทำยังไง
อืม
ราคาสินค้าก็เพิ่มขึ้น
อืม
เขาจะแก้ยังไงในเมื่อนโยบายมันขึ้นเวทีก็ทรัมป์ก็บอกว่า
ค่ะ
อะไรนะครับ ต้องทำให้ inflation ลดลงให้ได้เงินเฟ้อต้อง
ค่ะ
ค่ะ
ลดลงให้ได้
ค่ะ
อืมแต่ถ้าทำลักษณะ
ค่ะ
เงินเฟ้อลดลง
ของการยกกำแพงภาษีก็หยิกเล็บเจ็บเนื้อเหมือนกันนะอาจารย์ว่าพอมาเพิ่มภาษีคนก็ต้องจ่ายเงินมากขึ้นมันก็เลยเป็นช่องทางเป็นโอกาสให้เราสามารถจะสอดแทรกเข้าไปได้เหมือนกันแต่ทีนี้ค่ะอาจารย์อย่างที่มองกันว่าสมมุติจีนย้ายฐานการผลิตมาไทยเยอะๆเพื่อที่จะให้ตีตราไทยแล้วเข้าไปในสหรัฐอเมริกาได้แล้วเราจะไม่โดนหางเลขเหรอคะว่าเราเป็นเพื่อนสนิทแนบแน่นกับจีนแล้วเขาก็คงรู้แหละว่าการย้ายฐานมาเนี่ยก็อาจจะไปกระทบกับเรื่องของกำแพงภาษีอีกรอบหนึ่งตรงนี้เราควรจะต้องรับมืออย่างไรถ้าเกิดมันเป็นในแง่นี้นะคะ
ประมาณนี้ฮะประมาณนี้ ครับ ครับ อันนี้ตัวนี้ครับต้องระมัดระวังนะครับสินค้าจีนที่เข้ามาในประเทศไทย โรงงานจีนที่เข้าประเทศไทย ซ้ำตรวจแล้วว่ามันเป็นการหนีภาษีจาก จีนไปสหรัฐอเมริกาโดนครับระวัง
ค่ะค่ะ
ค่ะ
นะครับโดนทั้งอุตสาหกรรมด้วย
โอ
ค่ะ
เหมือน้ที่ เม็กซิโกกำลังโดนอยู่ขณะนี้ว่าจีนเลี่ยงภาษีไม่เข้าอเมริกา
อื ม
ค่ะ
แต่ไปตั้งโรงงานในเม็กซิโก
ค่ะ ไปประกอบที่นู่น
และแล้วก็เม็กซิโกใช้ใช่เม็กซิโกใช้ US
อา
MCA Agreement
ค่ะ
สหรัฐเม็กซิโกแคนาดา
ค่ะ
ใช้สิทธิตรงนั้นในการลดภาษี
อา ค่ะ
ค่ะ
ทรัมป์ตรวจสอบก็จะโดนทั้งอุตสาหกรรมกันเพราะนั้นอันนี้ต้องระวัง
ค่ะ
อืม
ค่ะ
อันนี้ต้องระวัง
ค่ะ
เจอสองเด้งนะครับไม่ใช่ว่าแบบย้ายมาแล้วโรงงานจีนเงินจีนมาแต่เราได้ไม่ใช่นะครับ
อืม
ค่ะ
ต้องระวังให้ดีนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ประเทศไทยต้องระวังให้ดี
ค่ะทีนี้ถ้าเรามองจากบุคลิกของทรัมป์ค่ะซึ่งไม่ค่อยจะเชื่อเรื่องของกรอบความร่วมมืออะไรสักเท่าไหร่หันหลังให้เอเชียไปแล้วก็รอบหนึ่งนะคะทีนี้เนี่ยถ้าเราจะมองการตัดสินใจในการจับมือกับทรัมป์เนี่ยไทยควรจะทำยังไงโดยเฉพาะกับเรื่องที่ว่าเราเองก็เพิ่งเข้าไปเป็นสมาชิกกลุ่ม
ครับ
BRICS นะคะอาจารย์
ครับทรัมป์จริงๆเนี่ยเขาก็ไม่เชื่อในอาเซียน
อืม
สองประเทศที่เขาคุยด้วยนะผมคิดว่าน่าจะเป็นหลังจากนี้นะครับน่าจะเป็น
ค่ะ
ค่ะเวียดนามอืม
เวียดนามและก็อินโดนีเซีย
ค่ะ
ค่ะ
เราไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้นที่ทรัมป์ให้ความสนใจและก็ ในหัวเขาก็เดิมๆก็ไม่ได้สนใจอาเซียนอยู่แล้ว
ค่ะ
เราจะใช้วิกฤตนี้เป็นโอกาสยังไง ผมคิดว่า คุยกับเขาแบบทวิภาคี
อืม
ดึงเม็ดเงิน หรือดึงเทคโนโลยีนวัตกรรมของอเมริกา
ค่ะ
ผสมผสานกับสิ่งที่เราเก่งก็คือเรื่องเกษตร
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ส่งไปบ้านเขา
อืม
อย่างนี้ไปคุยกับเขาที่คุณสนใจไหม
อืมอืม
ยังไงคุณก็ต้องกินต้องใช้อาหารการกินเพราะผลิตบ้านคุณมันแพง
ค่ะ
คุณสนใจไหม
ค่ะ
ถ้าคุณสนใจคุณได้ประโยชน์
ค่ะ
ค่ะ
อันที่หนึ่งอันที่สองเนี่ยอันนี้อาจจะทำอาจจะเคืองหน่อยนะครับว่าเราไปอยู่ในกลุ่มบริก
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งผมคิดว่า4 ปีข้างหน้านี้นะครับบริกจะเข้มแข็งมากขึ้น
อืม
4 ปีข้างหน้าก็จะเป็นคู่ต่อกรกับสหรัฐอเมริกาและพันธมิตรในเรื่องดอลลาร์
อืม
ค่ะ
de-dollarization เราเห็นระบบการโอนเงินของบริก
ค่ะ
ใน4 ปีข้างหน้านี้นะครับ
ค่ะ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะ ทำให้ไทยวางบทบาทลำบากเหมือนกัน
เหนื่อยนะอาจารย์
ค่ะ
เดี๋ยวทรัมป์
อืม
ต้องบาลันซ์ให้ดีเลยนะคะอืม
ก็เคืองว่าไปเข้ากลุ่มบริก
อืม
ใช่แต่ว่าก็ต้องให้เหตุผลนะครับว่าทุกประเทศก็ต้องรักษาผลประโยชน์ของประเทศตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เขายังมี America First ทำไมเราไม่สามารถจะมี Thailand First ได้
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ทีนี้
ก็เหมือนกันนะครับ
ค่ะเราจะอาศัยแต้มต่ออย่างไรเมื่อริพับลิกันครองอำนาจทั้งทำเนียบขาวสภาสูงสภาล่างเพื่อทำให้การดำเนินนโยบายในทางการทูตและการค้าของไทยมันเป็นไปได้สวยนะคะอาจารย์
ค่ะ
ผมว่าเจรจา กับเขา ในกลุ่มสินค้า นะครับสองดึงเม็ดเงิน อันนี้ก็พูดไปแล้ว
อืม
อืม
สามเนี่ยถ้าคุณ ริพับลิกันท่านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ซึ่งรอบนี้น่าจะจัดการกับจีนหนักเลย
อืม
นะ ก่อนหน้านี้บนเวทีก็ขู่ว่าถ้าคุณบุกไต้หวันเนี่ยเจอ 150%นะไทย
ค่ะ
ถ้าคุณอยากจะต่อต้านจีนไม่ให้ขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งของโลก ด้วยตัวคุณเองเนี่ยไม่มีทางสำเร็จได้
ค่ะ
อืม
คุณจะต้องยอมรับในอาเซียน
อืม
คุณจะต้องยอมรับใน position ตำแหน่งของประเทศไทย
ค่ะ
คุณเข้ามาไม่ใช่อยู่เฉพาะเรื่องการเมือง
อืม
อืม
คุณต้องเข้ามาเรื่องของเศรษฐกิจ เพราะฉะนั้นนโยบายของไบเดนที่เขาเรียก IPEF IPEF เนี่ยนะครับ Indo-Pacific Economic Framework เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ไม่ควรจะยกเลิกนะ
ค่ะ
อืม
แต่ทรัมป์เนี่ยทรัมป์ชอบยกเลิกเช่น TPP บารักโอบามามาเขาก็ยกเลิกแต่ว่าอันนี้เป็นประโยชน์กับนโยบายต่างประเทศของคุณนะคุณทรัมป์
อืม
ก็คือว่าจะเกิดการห่วงโซ่การผลิตในอาเซียนแล้วก็อเมริกา
อืม ค่ะ
และสมาชิกอีก 14 ประเทศเป็นประโยชน์คุณ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ผมคิดว่าอาเซียนและไทยควรจะไปเจรจากับเขา
อืมค่ะ
อืมอืมค่ะ
ครับผม
ค่ะค่ะได้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ได้ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ